นี้ฮันน่าไปเวียดนามมา แล้วไปปั๊บก็ได้เก็บภาพหนุ่มๆเวียดนามมา ให้ทุกคนดูแต่ ด้วยความที่เราเป็นคนสวย และเราก็เป็นสายลับแล้วก็เลยมีผู้ช่วยสายลับ ชื่อคุณรี่ <laughs> แชะและรูปที่ได้มา บังเอิญนะรูปนี้ไม่ได้ตั้งใจ บังเอิญรูปนี้ไม่ได้มีการตั้งใจอะไรทั้งสิ้นรูปนี้คือเป็นความบังเอิญ 100% ก่อนอื่นก็คือ ตอนเช้าอย่างเงี้ยเราก็จะไปเดินกับคุณลี่นะคะเดินหาเสื้อผ้าคุณลี่เขาก็จะเดินตามกลางเมืองเวียดนามอะ แล้วก็ถ่ายเขาอย่างนี้อยู่แล้ว ถ่ายส่งให้น้องชายเขา แล้วก็ไปเที่ยวปุ๊บปั๊บ แล้ว เล่ากลางคืนอะตอนที่ไปเดินถนนคนเดินหน้าก็แบบว่า ถ่ายสักรูปนึงเดี๋ยวไม่ได้ขออะไรเยอะเลยพอถ่ายปั๊บแชะ ทุกคนเข้าใจที่หนูพูดยัง หนุ่มเวียดนาม บังเอิญมากเลยนะเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายหนุ่มเวียดนาม คือ บังเอิญจริงๆเพราะว่าแม่ลี่ยืนตรงนั้นพอดีแล้วหนูก็กดถ่ายแชะแล้วก็ได้ ทุกคนดู เนี่ยหนุ่มเวียดนามแต่งตัวดีจริงๆทุกคนเชื่อหนูยังเขาแต่งตัวดีแล้วคนแต่งตัวอย่างเงี้ยวัยรุ่นที่แต่งตัวอย่างเงี้ยเยอะนะเว้ยแล้วผู้หญิงก็แบบ เกาะอกเกาะองเกาะอกใส่ปั๊บกระโปรงคือแบบว่าแก้มก้นทุกคนโผล่หมดคือกางเกงสั้นเสมอหูคือเขามีความแซ่บมีความแต่งตัวคือสไปซี่เหมือน พริกเกลือบ้านเราคือมันโอ้โหเลิศมากคือแบบผู้หญิงก็แต่งตัวสับแต่ผู้ชายดู เนี่ยผู้ชายแต่งตัวออกจากบ้าน แล้วอย่างเงี้ยเต็มเลยที่เวียดนาม แล้วทีนี้เราก็ แค่เสร็จแล้วเราก็เห็นเราก็มากลับมาดูรูปแล้วก็ว่าเฮ้ย แม่เราว่านะเราต้องถ่ายรูปไปฝาก คนในไลฟ์กันแหละ ต่อไปถ้าเจอใครก็ แบบหนูจะสะกิดแม่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เดินเดินเดินไปปุ๊บแล้ววันต่อมาฮาน่าก็ ไปกินนี่ ไปกิน น้ำอ้อยซาลาเปากับน้ำอ้อย แล้วหนูก็ หลอกแมรี่ถ่ายรูป <laughs> หลอกแมรี่ถ่ายรูปอีกแล้ว เพื่อที่จะเก็บรูปมาเก็บวิดีโอมาซึ่ง ได้รูปนี้มาแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นนะไม่รู้ทุกคนจะทำยังไงดี คนนี้เอ้ยคนไหนวะไม่ใช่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 คนนี้ คนไหนวะ อยู่ไหนอะ โอ้ นี่ โอ๊ยแต่พอดูรูปนี้แล้วไม่หล่ออะ คนนี้เดินมาข้ามถนนมาผมแบบเซ็ตผมอย่างดีสูงยาวเขาดีหนูรู้สึกว่าสูงสัก190เดินมาซื้อของที่เซเว่นแล้วตอนนั้นหนูกำลังกินน้ำอ้อยอยู่แล้วหนูก็บ่นกับแม่ลี่ว่าแม่ลี่เนี่ยน้ำอ้อยอ่ะมันไม่มีน้ำส้มจี๊ดมันผสมไม่มากพอมันเลยไม่อร่อยเราไปซื้อน้ำส้มจี๊ดในเซเว่นกันไหม แล้วพ่อหนุ่มคนเนี้ยเดินเข้าเซเว่น แต่ว่าพ่อหนุ่มคนเนี้ยคือรูปเนี้ยยังไม่หล่อแต่ว่าจริงๆอ่ะคือตอนเดินข้ามถนนมาหนูก็แฟชั่นแบบหนังสือนิตยสารแฟชั่นจีน ประเทศเวียดนามนี่แหละแล้วไปซื้อไหมสรุปก็คือ น่ะหนูก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ลี่ช่วยดูให้หน่อยนะแล้วเขาก็เดินออกมาก็เลยได้รูปนี้มาจริงๆได้เป็นวิดีโอมานั่นแหละแต่ว่าแคปได้มาเป็นรูปนี้ ชุบ เสียดายเนาะ TikTok มันวางวิดีโอไม่ได้อะ แล้วเราก็ไปต่อตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ร้านกาแฟ คนเวียดนามชอบกินกาแฟมาก คือชอบสุดๆไม่รู้เป็นอะไรคือแบบว่าชอบร้านกาแฟ ซึ่งร้านกาแฟที่นู่นเขาจะเปิดกลางคืนด้วยแบบนี้เดี๋ยวให้ดู ตอนกลางคืนหนุ่มๆสาวๆเวียดนามจะมากินกาแฟแบบนี้ เขาไม่ได้สั่งแอลกอฮอล์นะนมลุงนมร้อนนมเผือก ชากาแฟทีรามิสุเนี่ยวัยรุ่นสาวๆเขาก็จะออกมาดื่มกาแฟแล้วก็เปิดเพลงฮิปฮอปเวียดนาม ตงตังเจ้าตุ้ยติ๊กตงมีตาติ้งตังตองนั่นแหละเขาก็เปิดปั๊บแล้วเขาก็จะมานั่งดื่มกันแล้วบอกเลยว่าร้านนี้ฮอตฮิตมากเพราะว่าหนุ่มสาวเวียดนามเขาจะมากันที่นี่ดื่มกาแฟมาคุยกับคนนั้นคนนี้ก็กินกับกงกับแก้ม พิซซ่าเวียดนามพิซซ่าก็จะเป็นแป้งข้าวเกรียบเนาะแล้วก็มะม่วงคุกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเขาก็จะขายชีสย่างอันนี้อร่อยมากชีสแบบเอามาย่างหรือว่าจะเป็นอะไรใดๆก็ตามมันมีอีกมากมายนี่ เจอละ พ่อหนุ่มร้านกาแฟเราแทน ซึ่ง หนูก็บอกแมรี่แมรี่หันไปดูคนนั้นสิ ยังไง ร้านกาแฟยามกลางวันเนี่ยพ่อหนุ่มร้านกาแฟโอ้โห ที่เวียดนาม ชอบไหมมาม่าชอบไหมหนูเอามาฝากทุกคนเนี่ยหนูเอามาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังเนี่ยตั้งใจเอามาให้พวกเธอหล่อนทุกคนชอบผู้ชายเหรอนี่ไง แม่ลี่เขาก็ เป็นตัวประกอบให้เรานิดนึงเพราะถ้าเราไม่ถ่ายแม่ลี่เดี๋ยวเขาหาว่าเราแอบถ่ายเขาหนูไม่ได้ถ่ายผู้ชายนะหนูถ่ายแม่ลี่ ไม่ชอบแบบมองบนพ่อ มันเป็นฉากแบบเดี๋ยวเขาหน้าแบบสาวสาวสาวก็เอามาให้ดูโอเคไหม ดูสาวคนนี้ไปก่อนละกัน <coughs> ตอนนี้ฉันลืมตู้เย็นแล้วเธอเวียดนามเนี่ยร้านกาแฟคือแหล่งจุดค้นพบผู้ชายหล่อเนี่ยเต็มเลยเวียดนามแต่งตัวดีแฟชั่นดีหน้าผมดีบอกเลยใครชอบแบบไปยังไม่ต้องไปไกลอะไรจีนเกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามดูเป็นไปได้คุยกันรู้เรื่องนี่ ยังไง ก็ฝากถึงหนุ่มๆสาวๆนะคะใครชอบคนน่ารักน่ารักนะคะก็ไปประเทศเวียดนามไปส่องดูกันได้เล่าเรื่องผู้ชายโดยเราเป็นเหยื่อทุก ก็แมนลี่มาช่วยหนูทำงานไง เออ